สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Nubia Z11 Max ตัวนี้เนี่ยวางขายตาม Big C แล้วนะครับมีทั้งหมด 10 สาขารายละเอียดยังไงก็ติดตามได้ที่เพจ Nubia Thailand นะครับ ราคาจะเพิ่มเข้าไปอีกพันจาก 8,990 กลายเป็น 9,990 บาทนะครับ 1,000 ตรงนี้ผมมองว่ามันไม่ได้แพงถ้าแลกกับการที่เราจะต้องได้จับเครื่องโชว์ก่อนได้เล่นก่อนได้ลอง แล้วก็ซื้อเครื่องกลับบ้านได้เลย ไม่ต้องรอสั่งออนไลน์ไม่ต้องรอ pre-order นะครับ อันนี้ผมก็คิดว่าหลายๆคนไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพราะว่าเมื่อวานผมไปสอยมา 3 เครื่องแล้ว ระหว่างที่ผมยืนเช็คเครื่องเนี่ยประมาณสัก 10 นาทีเนี่ยมีคนมาถามหานูเบีย3คน โอเค เรามาดูในกล่องกันดีกว่า กล่องเนี่ย เปิดออกมาจะเป็น Z11 Max นอนหงายอยู่นะครับ แล้วก็เอาเครื่องมาก่อน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นคู่มือแล้วก็มีเข็มจิ้มซิมตรงนี้นะ คู่มือมีเป็นภาษาไทยด้วยนะฮะโอเค อันนี้มีภาษาไทยให้อ่านด้วยนะครับ แกะเข้าไปข้างในกล่องก็จะเป็นสาย USB Type C นะครับค่อนข้างยาวนะครับ ประมาณน่าจะสักเมตรหนึ่งน่าจะเป็นสายเมตรหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหัว Quick Charge 3.0 นะครับ ตัวนี้แถมหัว Quick Charge 3.0 มาให้เลยปล่อยไฟสูงสุดที่ 12 โวลต์ 1.5 แอมป์นะครับ แต่ว่ามันจะมีปัญหาหน่อยตรงที่หัวตรงเนี้ยมันจะเป็นวงกลมมันจะเป็นหัวของฝั่ง EU เขา ซึ่งมันจะมีปัญหาหน่อยเวลาพวกเต้าเสียบบางอันเนี่ยมันจะหลวมๆหน่อย ต่อไปเรามาดูที่ตัวเครื่องรอบๆนะครับเริ่มจากข้างหน้าก่อน จอนี้จะเป็น 6 นิ้ว Super AMOLED นะครับ ความละเอียด Full HD จอสวยมากครับผม แล้วก็เป็นกล้องหน้า 8 ล้าน ตัวนี้กล้องหน้าสวยมาก สวยมากจริงๆครับ หน้าเทียบใน rate ราคานี้สวยมากจริงๆ แล้วก็โหมด Beauty ดีมากจริงๆ เดี๋ยวเราไปคุยกันอีกทีนะครับ แล้วก็ลำโพงสนทนาแล้วก็เป็นเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นปุ่ม home นะครับ แล้วก็ทำหน้าที่เป็นไฟแจ้งเตือนด้วย แล้วก็จะมีไฟ 2 ปุ่มตรงนี้นะครับด้วยเราสามารถกำหนดได้ว่าจะให้ด้านซ้ายหรือด้านขวาเป็น back นะครับ หรือว่าเมนูแต่ว่าจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันกำหนดให้เป็น Recent App ไม่ได้นะครับเราต้องกดแช่ประมาณสักครึ่งวิถึงจะเป็น Recent App นะครับด้านนี้จะมีเป็นปุ่ม power ปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ แล้วก็ขอบทางด้านบนล่างนี้จะตัดทั้ง 4 มุมเลยนะครับ ด้านขวาก็จะมีที่จิ้มซิม แล้วก็ถาดซิมนะครับ ตัวนี้รองรับ 2 ซิม แล้วก็เพิ่ม micro SD ได้เป็นไฮบริดนะครับ แล้วก็ไม่รองรับ Full Netcom 3.0 นะครับณเวลานี้นะครับ อาจจะมีอัปเดตเพิ่มที่หลังได้ เพราะว่าถ้าดูจากเจ้า CPU Snapdragon 652 ที่ตัวนี้ใช้นี่มันควรจะรองรับนะครับ แต่ว่าอาจจะมีปัจจัยอื่นๆอีกที่อาจจะส่งผลให้มันไม่รองรับอันนี้เราก็ไม่ทราบนะครับ แล้วมาดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างตรงนี้จะเป็น USB Type C รองรับ Quick Charge 3.0 นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายจะเป็นลำโพง ด้านขวาจะเป็น ซ่อนไมค์สนทนาไว้นะ ด้านบนตรงนี้จะเป็นรูหูฟัง 3.5 นะครับ ด้านหลัง body เป็นโลหะนะครับ การประกอบถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว ตรงนี้เป็นโลโก้นูเบีย สแกนลายนิ้วมือนะครับ แล้วก็ flash True Tone แล้วก็ กล้องเป็นกล้อง 16 ล้าน เซนเซอร์ Sony IMX 298 298 ซึ่งเป็นตัวเดียวกับพวก OnePlus 3 3T Xiaomi Mi 5 LG V20 แล้วก็พวก Zenfone 3 ตัวนี้มาพร้อม Android 6.0 นะครับ RAM ให้มา4 กิกแล้วก็เมมในเครื่อง 64 กิกนะครับCPU เป็น Snapdragon 652 นะครับ การ์ดจอ Adreno 510 ครับผม สเปคโดยคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ มาดูในเรื่องของการตั้งค่าสำคัญนะครับ แล้วก็ลูกเล่นที่น่าสนใจนะครับในเรื่องของหน้าจอเนี่ยเราสามารถปรับ โทนหน้าจอได้นะครับ โดยจะมีโทนเย็น โทนธรรมชาติ แล้วก็โทน warm นะครับ ถ้า default ที่เซตมาก็จะเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ ลูกเล่นที่น่าสนใจก็จะมี Edge Gesture นะครับ2 3 4 5 มี 5 ฟังก์ชันสำหรับลูกเล่นตามขอบต่างๆนะครับอันนี้จะเป็นแตะขอบค้างไว้แล้วก็ เลื่อนเปลี่ยนหน้า home screen นะครับ อันที่ 2 จะเป็นการแตะขอบบนแล้วก็ขอบล่างนะครับ เพื่อเรียกแอป ค่าที่เซตไว้คือแตะขอบล่างจะเป็นแกลเลอรี่นะครับ อันที่3เนี่ย จะเป็นการรูดตรง ขอบล่างนะครับ สองทีคือยังไงอะรูดอย่างนี้ทีนึงลงมาแล้วก็ขึ้นไปอีกทีนึงนะ เพื่อเป็นการเคลียร์แรมนะครับ อันที่4อันนี้ ตัวที่4เนี่ยอันนี้จะเป็นการ รูดขึ้นเลื่อนลง ทั้งขอบข้างทั้งสองอันพร้อมกันเพื่อปรับความสว่างหน้าจอนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นลูกเล่นอันเดียวแล้วแหละครับ ที่ผมคิดว่าสามารถใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน อันสุดท้ายนี้จะเป็น double click นะครับ ที่ ขอบซ้ายตรงนี้เพื่อกด back อันนี้ก็โอเคอยู่แต่ผมคิดว่ากด back ตรงนี้มันก็ง่ายกว่านะครับ แล้วก็ไปดูในเรื่องของ Multi Window กันครับ Multi Window ก็เราสามารถ รูดจากขอบล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ สามารถเปิด 2 แอปพร้อมกันได้นะครับ อย่างเช่นผมเปิดพันทิป กับดู YouTube นะครับ พร้อมกัน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Multi Window โอเคครับ เดี๋ยวเรามา test เกมกันก่อนนะครับ ไปดูที่ Asphalt Extreme กันก่อนนะครับ เรื่องเสียงเนี่ยตัวนี้ลำโพงค่อนข้างเพราะนะครับ มีระบบเสียง Dolby Digital Plus ด้วยนะครับ ถ้าเปิดลำโพงนี่มันก็จะเปิดให้อัตโนมัติเลย แต่ว่าถ้าสมมุติเราเสียบหูฟังเนี่ยเราสามารถเข้าไปเลือกโหมดได้นะครับว่าเป็น music เป็น ดูหนังอะไรพวกนี้เราสามารถเลือกได้หรือว่าปรับแต่งเองนะครับ ลำโพงจะตึ๊บๆหน่อยครับ ถามผมถ้าใน rate ราคานี้ผมว่าลำโพงมันก็ดีอะครับ ผมคิดว่าน่าจะลื่นๆนะ อันนี้ผมก็ยังไม่เคยลองหรอก จะเห็นได้ว่าลื่นๆเลยนะครับ ไม่มีอาการ frame rate drop อะไรให้เห็นเลยนะฮะ โอเคพอเดี๋ยวเราไปลอง test เกม Nova 3 กันต่อครับ
Folsom's death should have marked the Dominion's demise, but after 4 years of intensive fighting, the Nova Rebels still struggled for human independence.
เกมนี้ผมคิดว่าก็น่าจะลื่นๆนะถ้าสมมุติมันไม่ได้มีปัญหาอะไรอ่ะ
Cal walk away from
คือ เรามองที่สเปคอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ปัจจัยในการเล่นเกมกระตุกไม่กระตุกเนี่ยมันยังมีปัจจัยอื่นๆ อย่างเช่นพวก ROM ของเจ้ามือถือเนี่ยที่ทำมาหรือว่าแม้แต่ตัวเกมเองที่ทำมา support กับเจ้า CPU แต่ละรุ่นแต่ละแบรนด์อะไรเงี้ยครับ
Follow my lead. Keep up the suppressive fire. Soldier, what the hell are you? Damn it, sorry, sir. Did not see your rank.
อุ๊ย
Look out, Stinger! Mark 3, 2, 1, go!
ดูไม่เห็นเลยฮะมองนะฮะมองผ่านจอต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเล่นดูแล้วเล่นกากจังเลย เอ้า นี่ ต่อไปเราไปลอง ROV กันมั่งครับผม
Welcome to the arena. Enemies will arrive in 5 seconds. Clear to engage.
Note to self, armor is stupidly heavy.
Attack! Attack! Attack!
Does anyone else feel that
First blood!
For everyone.
An enemy has been defeated. Double tap! Your team has destroyed a tower. Attack! You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. You have been defeated. Your team destroyed a tower.
จะเห็นได้ว่าเล่นลื่นๆนะครับ ไม่มีอาการแหลกอะไรให้ผมเห็นนะถ้าเท่าที่ผมมองในจอเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
Your tower has been destroyed. Onslaught!
This is the lightest touch.
You have defeated an enemy!
Note to self, armor is stupidly heavy.
Executed.
ทีนี้มาดูเรื่องกล้องกันมั่งนะครับผมลืมบอกไปว่าตัวนี้มันมี face detection ด้วยนะครับ ก็คือการโฟกัสอัตโนมัตินะครับ การโฟกัสถือว่าทำได้ค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็สามารถแตะวัดแสงได้นะครับ หรือว่าเราจะแตะค้างอย่างนี้แล้วก็ เพิ่มแสงลดแสงได้เองนะครับ ชัตเตอร์ค่อนข้างไวนะครับถ้ากดรัวๆเนี่ยอาจจะมีหน่วงๆบ้าง ก็น่าจะเป็นปกติของมือถือในราคา rate ราวๆนี้อยู่แล้วนะครับ กล้องหลังนี้ก็จะมีโหมด พาโนรามา นะครับ Slow Motion มีวิดีโอครับ วิดีโอนี่ถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุด 4K นะครับ แล้วก็ ถ่ายความละเอียด Full HD ที่ 60 เฟรม per second ได้ด้วยนะ แล้วก็มีโหมด auto นะครับ อันนี้ มีโหมด Pro ครับ โหมด Pro ปรับ shutter speed ได้นะ shutter speed ก็ปรับได้ตามนี้ครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นปรับ white balance ISO แล้วก็ปรับโฟกัสนะครับ แล้วก็มี Time Lapse นะครับ แล้วก็ Camera Family นะครับ แล้วก็ตามนี้เลย มาดูในเรื่องของกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าเนี่ย touch focus ไม่ได้นะครับ คือมันจะไม่มี auto focus นะครับ แล้วก็ touch focus ไม่ได้จะเป็น fix focus มาเลย แต่ว่ากล้องหน้านี่ดีครับ แล้วก็โหมด Beauty นี่ดีมากนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูที่ท้ายคลิปนะครับ จะมีตัวอย่างวิดีโอแล้วก็ภาพถ่ายให้ดูนะครับ ลืมบอกไปว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยงานวิดีโอมันดีมากนะครับ เดี๋ยวยังไงไปดูท้ายคลิปนะครับ ท้ายคลิปจะมีวิดีโอให้ดูนะครับ โหมด Beauty ปรับได้ตั้งแต่ ระดับ 0 ถึง 10 นะครับ ผมคิดว่าระดับ 5 นี่กำลังดีนะครับ ไม่เวอร์จนเกินไป แล้วก็กล้องหน้าถ่ายวิดีโอที่ 1080p นะครับ น่าจะแค่ 30 เฟรม per second นะครับ ต่อไปเนี่ยเรามาดูข้อติกันมั่งนะครับ ข้อติเรื่องใหญ่ ๆ เลยที่แบบ ผมไม่ชอบมากๆเลยก็คือเรื่องสแกนลายนิ้วมือ สแกนลายนิ้วมือเนี่ยผมรู้สึกว่ามันช้ามาก เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมมี V3 Max มาตัวหนึ่งคือผมสามารถสแกนลายนิ้วมือแบบ รอบทิศทางได้เลยอ่ะแล้วแบบแตะแล้วมันมาเลยอ่ะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย แตะแล้วมัน บางทีมันไม่ติดอะครับแล้วมันช้าเห็นไหมครับผมใส่ไม่ติด อันนี้ติดแต่แบบ อันนี้ติด ROM เนี่ยมันยังมีบั๊กอยู่บ้างนะครับคือ ถ้าคุณเปลี่ยนเป็นเมนูภาษาไทยเนี่ยเวลาคุณส่งบลูทูธเนี่ยครับ หลังคุณส่งไฟล์เสร็จเนี่ยมันจะมีขึ้น force stop อะไรเงี้ยครับ up OTA มา1เวอร์ชันแล้วนะครับแล้วก็ยังไม่หายนะครับอันนี้ก็ต้องรอแก้กันไปแต่ผมว่าไม่น่าจะใช่ปัญหาใหญ่อะไรเพราะว่ามันก็ส่งไฟล์ได้นะครับผมทดลองส่งไฟล์แล้วมันก็ส่งไฟล์ได้แต่ว่าพอมันขึ้น force stop เนี่ย มันขึ้นเรื่อยๆเลยครับพอเรากดโอเคแล้วมันไม่หายไม่หายก็ต้อง restart เครื่องหรือว่าเปลี่ยนภาษาไปเลยนะครับในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับในบรรดามือถือที่ผมเคยจับมาเพราะว่าผมคิดว่าตัวนี้ค่อนข้างจะอึดอันดับต้นๆนะครับหลักๆก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็สอบถามอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปวิดีโอจะมีตัวอย่างกล้องหน้ากล้องหลังแล้วก็วิดีโอให้ได้รับชมกันนะครับยังไงอย่ารีบหนีกันไปไหนนะครับผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมยังใหม่อยู่มากๆนะครับถ้าดูแล้วชอบใจยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อๆไปแล้วก็เพื่อไม่ให้ท่านพลาดคลิปใหม่ๆต่อไปในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ทดสอบถ่ายวิดีโอกล้องหน้าเจ้า Z11 Max นะครับ เป็นแสงภายในห้างนะฮะ